สวัสดีครับ แฟนๆ รายการทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด Spirit Wave ครับ อาจารย์จุ้ยคิวทอง และก็อาจารย์ดำอ่อนนุชด้วยครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ซึ่งเป็นวันเถลิงศก เป็นวันเริ่มศักราชใหม่ วันปีใหม่ไทยที่นับตามสุริยคติตามโบราณนะครับ ในเทศกาลสงกรานต์ครับ วันนี้มีรายการมวยครับ ก็คือศึกมวยมันวันศุกร์นะฮะซึ่งจะทำการแข่งขันที่สนามมวยเวทีรังสิต จัดโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ ถ่ายทอดทางช่อง True for You ยี่สิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับ แล้วก็ช่วงที่สองครับ ถ่ายทอดทางช่องมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับ คู่แรกเพชรธันวากออดิศักดิ์เจอกับเพชรอุ้มบุญศิษย์จ่าอุ้มในน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ ด้านเพชรธันวากออดิศักดิ์หรืออมตะอีเกิลมวยไทยหรือเด่นสิริกออดิศักดิ์เมื่อเช้ามาน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกจุดสอง ขาดไปจุดแปด เป็นมวยจากจังหวัดพังงาซ้อมอยู่ที่กออดิศักดิ์ที่กระบี่ สถิติการชกชนะน็อกยกสี่ เพชรบุญเกิดสิทธิ์บุญมา สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ที่รังสิต ชนะคะแนนนาวีออิเล็กทริก สาม มีนาคม หกห้า ที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน ส่วนเพชรบุญอุ้มสิทธิ์จ่าอุ้มหรือยอดเหล็กเพชรสิทธิ์พนมทองครับ เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด ขาดจุดสาม เป็นมวยจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่สิทธิ์พนมทอง สถิติการชกชนะน็อกยกสอง เพชรสมรสเกียรติทอฝัน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสาม ที่อุดร แล้วก็ล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรวีระพล มุมทะเลบันเทิงศิลป์ สิบห้า มีนาคม หกห้า ที่มหาสารคามครับ คู่ที่สอง เพชรชลธารออูดอุดร จะเจอกับยอดดนัยรถสวยจ่าเจตสายพริ้วในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ ด้านเพชรชลธารออูดอุดรหรือกออดิศักดิ์เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า ขาดจุดหนึ่ง เป็นมวยจากจังหวัดกระบี่ซ้อมอยู่ที่กออดิศักดิ์ เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมชวนทะเลาะจับตีไล่แขนยัดไส้แรงเดินดีนะครับ แล้วก็ชนะเคยชนะกันมาด้วย แล้วก็สถิติการชกชนะน็อกยกสอง เสือมณีแก้วสำริด ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกห้า ที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนยอดดนัยรถสวยจ่าเจตสายพิ้ว สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ราชดำเนิน ล่าสุดมาแพ้คะแนนยอดธนพัฒน์รถสวยจ่าเจตสายพริ้ว สิบเจ็ด มีนาคม หกห้า ที่สนามมวยราชดำเนิน ส่วนยอดดนัยรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว หรือเจ้าจอมมารสิทธิเชฟบุญธรรม หรือชอวัชรินทร์ เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลดไป หนึ่ง ปอนด์ครับ เป็นมวยจากจังหวัดหนองคายซ้อมอยู่ที่สิทธิเชฟบุญธรรม เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง สาดแข้งปั้มตี เหนียวแน่น ปลายแข็งแกร่ง ศอกอันตรายแพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่ง ไฟเตอร์มวยไทย สาม ธันวาคม หกสี่ ที่รังสิต แพ้คะแนนเพชรชลธารกออดิศักดิ์ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่สนามมวยราชดำเนิน และก็ล่าสุดมาแพ้คะแนนสิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำ สิบแปด มีนาคม หกห้า ที่สนามมวยเวทีรังสิตครับ คู่ที่สาม พัฒนาชัยวอุรชาจะเจอกับเพชรรุ่งสิทธิ์ครูโนดในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ด้านพัฒนาชัยวอุรชาหรือชายโทนนองเจริญการช่าง เมื่อเช้ามา หนึ่งร้ อยสิบเจ็ดจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง เป็นมวยจากจังหวัดอุบลครับซ้อมอยู่ที่วอุรชาเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือดีครับโดยเฉพาะโยนแทงลูกไล่แขนฟันศอกเป็นด้วยนะครับชนะคะแนนเพชรประมวลหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ ที่รังสิตชนะคะแนนพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ที่สนามมวยเวทีรังสิตและก็ล่าสุดมาเสมอกับคลาสสิกอาหยงครับวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกห้า ที่เวทีมวยรังสิตส่วนเพชรรุ่งศิษย์ปรูโนดหรือดามเพชรบัญชาหรือป๊อปทุ่งสงครับเมื่อเช้ามาน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ขาดไปจุดสองเป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นมวยรุ่นพี่เปิดเกมสาดแข้งปั้มตีแข็งแกร่งเข่าแหลมหมัดศอกแรงครับชนะคะแนนเพชรวานอนนายกสร้อยทอตอเวียงทอง เก้า ธันวาคม หกสี่ ที่เวทีมวยรังสิตแพ้นกยกสี่เดชเพชรวสังประภัย สี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่รังสิตแพ้นกยกสี่ให้กับเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์ สิบ มีนาคม หกห้า ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินคู่เอกของรายการครับเป็นคู่ที่สี่วันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเป็นนักมวยสเปนจะเจอกับเสกสรรอาหยงยิมครับในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เมื่อเช้าครับวันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับอ่าเป็นมวยมาแทนครับเนื่องจากว่าบัวแก้ว เอ็ม ซี เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยไม่พร้อมนะครับโดยวันมาริโอนั้นบาน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด ขาดจุดสามครับซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่เป็นมวยหมัดหนักฝีมือครบเครื่องกระดูกมวยไทยผ่านมาโชคโชนเลยครับสถิติการชกเสมอเสกสรรอาหยงยิมสิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ ที่บุรีรัมย์ชนะคะแนนเสกสรรชอไทยเศษ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสี่ ที่จังหวัดอยุธยาครั้งนั้นนะครับเป็นการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติรุ่นไลท์เวทด้วยแล้วก็ทางวันมิเลโอนี่เขาก็ได้แชมป์ไปแล้วก็มาชนะนกยกสามเพชรบุญมาหรือเจ้ามาลายทองสิทธิ์บุญมาครับสี่กุมภาพันธ์ หกห้า ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ล่าสุดมาแพ้คะแนนให้กับปานเพชรอปิติศักดิ์ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่เวทีมวยรังสิตครับส่วนเสกสรรอาหยงยิมคู่ปรับเก่านะครับเคยใช้ทั้งชอไทยเศษเขาบางแกรงอำนาจมวยไทยด้วยนะครับเมื่อเช้ามาน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสอง ขาดไปจุดแปดเป็นมวยจากจังหวัดอุดรซ้อมอยู่ที่เทศบาลตำบลบางเขาแกรกเป็นมวยเปิดเกมเตะขวาเตะขาต่อยหมัดครับหัวใจดีนะครับสถิติการชกเคยเสมอกับวันมาริโอเพชรยินดีคาเดมี่ สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ ที่บุรีรัมย์ครับแล้วก็มาแพ้คะแนนวันมาริโอเพชรยินดีคาเดมี่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสี่ ที่อยุธยาในไฟท์ที่ชิงแชมป์มวยไทยนานาชาตินะครับและล่าสุดมาแพ้คะแนนให้กับบัวแก้ว เอ็ม ซี เจ็ดสิบเจ็ด ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ครับที่รังสิตส่วนช่วงที่สองครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าของผู้จัดเองนะครับคู่ที่หนึ่งสิงห์ทองน้อยพอหลักบุญครับจะเจอกับเพชรอลังการคุ้งรงน้ำแข็งในน้ำหนักอ่าหนึ่งร้อยสามปอนด์ครับโดยสิงห์ทองน้อยพอหลักบุญเมื่อเช้ามา หนึ่ง ร้อยสี่จุดห้า มาลดไปจุดห้านะครับโดยที่สิงห์ทองน้อยมาชกหนึ่งร้อยสี่นะครับได้เปรียบหนึ่งปอนด์เป็นมวยแทนครับแทนเจ้าเพชรน้ำหนึ่งนะฮะด้านสิงห์ทองน้อยนะครับเป็นมวยจากจังหวัดปทุมธานีครับฝีมือครบเครื่องหลากหลายสถิติการชกแพ้คะแนนแสนไกลเดชเพชรสีทอง ยี่สิบสอง มกราที่ลุมพินี แพ้น็อกยกสี่ขุนนรงค์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิม ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ลพบุรีและล่าสุดมาชนะคะแนนจอมโวศักดิ์บุรีรัมย์ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกห้า ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินส่วนเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งครับหรือเจ้าบัวขาวสิทธิพนมทองหรืออลังน้ำหนักมาเมื่อเช้าพอดีครับหนึ่งร้อยสามปอนด์เป็นมวยจากจังหวัดสุรินทร์เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยหมัดข้อแข็งนะครับขวางหน้าบูดุดันแพ้คะแนนแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาว ยี่สิบหก มกราคม หกห้า ที่ลพบุรีมาชนะน็อกยกสี่ก้องมีชัยสิทธิ์หมอลำบุญ สิบห้า มีนาคม หกห้า ที่จังหวัดมหาสารคามส่วนคู่ที่สองครับเป็นมวยรอบอ่าไฟตัดเชือกนะครับของมวยรอบดาวรุ่งเพชรยินดีระหว่างต่อศักดิ์สอพวงทองครับจะเจอกับโชคชัยชาญสอมงคลการช่างในน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ครับด้านต่อศักดิ์นั้นเมื่อเช้ามา เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ขาดจุดสามเป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์อ่าสถิติการชกนะครับชนะน็อกยกสี่ยอดมนุษย์สอเอกพาพันธ์ สิบแปด มกราคม หกห้า ที่มหาสารคามชนะน็อกยกสี่ตะวันออกจิ๋วสิทธิ์ตะวันออกแปดกุมภาพันธ์ หกห้า ที่มหาสารคามล่าสุดมาชนะน็อกยกสามยอดภูไทยเกียรตินิวัฒน์ สิบห้า มีนาคม หกห้า ที่มหาสารคามครับส่วนโชคชัยชาญนั้นเป็นมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมจังหวัดสกลนครครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องสถิติการชกชนะน็อกยกสี่ซุปเปอร์อาร์มสิทธิ์ผู้ใหญ่แนน ยี่สิบ ธันวาคม หกสี่ ที่มหาสารคามชนะคะแนนก้องมีชัยสิทธิ์หมอลำบุญ สิบแปด มกราคม หกห้า ที่มหาสารคามและล่าสุดมาชนะน็อกยกสามดอกไม้ป่าไมอามี่คอนโดบางปู สิบห้า มีนาคม หกห้า ที่มหาสารคามครับส่วนคู่ที่สามเพชรเงินทองตอหมอสีจะเจอกับธานีจูเนียร์หมูดังหาดใหญ่ในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับด้านเพชรเงินทองเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง มาลดไป หนึ่งจุดสอง ครับชนะคะแนนเพชรเข้มมวยไทยยิม สอง มีนาคม หกสอง ที่นครราชสีมาแพ้นอกยกสี่ฟ้าลั่นน้อยพีทวีชัย สิบสอง เมษายน หกสอง ที่สระบุรีครับแล้วก็ล่าสุดมาแพ้คะแนนเพชรซาอุสอไทยสงฆ์ สิบสี่ เมษายน หกสอง ที่นครราชสีมาส่วนธานีจูเนียร์ครับเป็นมวยจากจังหวัดอุทัยครับมวยฝีมือครบเครื่องแพ้น็อกยกสามมาลัยทองสอพนมสิงห์ สี่ ธันวาคม หกสาม ที่ลพบุรีพลิกชนะน็อกยกสามเสือเพชรโรงเรียนกีฬาโคราช สิบสอง ธันวาคม หกสี่ ที่บุรีรัมย์ล่าสุดมาชนะน็อกยกหนึ่งช้างศึกสอเดชพันธ์ ห้า กุมภาพันธ์ หกห้า ที่สิงห์บุรีครับส่วนคู่เอกของรายการครับช่วงที่สองเป็นคู่ที่สี่ก็คือสิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำจะเจอกับยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจ็ดสายผิวในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ด้านสิริมงคลครับเป็นมวยจากจังหวัดศรีสะเกษเป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงครับแพ้คะแนนให้กับเมโทสไกศิลภพบ็อกซิ่งยิม ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ ที่บุรีรัมย์แพ้ ที เค โอ ยก ห้า ปารเมศเพชรยินดีคาเดมี่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ ที่บุรีรัมย์ล่าสุดมาชนะคะแนนยอดดนัยรถสวยจ่าเจ็ดสายผิว สิบแปด มีนาคม หกห้า ที่รังสิตครับ ส่วนยอดเสกสรรนั้นเป็นมวยจากจังหวัดอุบลครับ ซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจ็ดสายพริ้ว เป็นมวยขวาสูงยาวครับสถิติการชก สาม ไฟหลังชนะรวด ชนะน็อกยก สาม โตโยต้าเพชรนาคา ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ ที่รังสิต ชนะน็อกยก สี่ ขุนศึกแปะสาย สี่ สี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่รังสิต และก็ล่าสุดมาชนะน็อกยก สาม เพชรอนุชาปออ่อนนุชครับ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกห้า ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินก่อนจากกันไปขอให้แฟนรายการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการรับชมข่าวสารของคลื่นสถานีครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์จุ้ยคิวทอง และก็อาจารย์ดำอ่อนนุชครับ สวัสดีครับ